อุ้ยมาดูพัฒนาการของพี่ตั้มกัน โอ้โห โอ้พี่ตั้มแข็งขึ้นเยอะมากนะครับตอนนี้ก็น้ำท่วมหนักมากเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาช่วยผู้ประสบภัยที่จังหวัดนครศรีอยุธยากันนะครับผมก็รายได้ส่วนหนึ่งจากการที่เราได้มาจากการทำช่อง
อืม
Arm Fight Thailand นะครับเราเอามาช่วยสมทบทุนให้กับผู้ที่ประสบภัยประสบภัยที่นี่นะครับ
สี่ร้อยครัวเรือน
นี่ สี่ร้อยครัวเรือนนะครับ
อ่า
ก็สำหรับใครที่อยากจะช่วยสมทบทุนและอยากที่จะช่วยให้ผู้ประสบภัยที่นี่เนี่ยสามารถที่จะผ่านอุปสรรคช่วงนี้ไปได้นะครับก็ให้ติดตามแล้วก็
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นการทำบุญไปในตัวด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเราไปลุยกันเลยนะครับผมครับ มีหลายๆอย่างมีทุกอย่างเลยฮะ สี่ร้อยครัวเรือนครับ โอเค
ไปไหนจอห์นนิโคลัส
เนี่ยแชมป์โลกงัดข้อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับที่จังหวัดนครศรีอยุธยานะครับ
บ้านบ้านผู้พิการนะครับ จะมี
อ่า
ให้พี่เขานู่น
ได้ฮะ
บ้านนี้ได้แล้วไปให้พี่เขาเลย
ขอบคุณนะครับ
ไปนั่งเรือเปล่า มีเนินมีเนิน
มีเนินเนาะ
ไวๆนะครับให้น้ำท่วมรถไวๆห้าสี่เป็นไงบ้างป้าที่นี่
ห้าสี่หนักกว่านี้เนาะ
ห้าสี่
โอ้
เออดี นี่ฮะ
นะครับที่เรียกว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มีป่วยติดเตียงหรือแล้วแต่ชนิดเลยนะครับแต่ธงสีขาวจะเป็นตัวบอกนะครับผู้ชมทางบ้านดูนะครับถ้ามีธงนี้แปลว่ามีผู้ป่วยในบ้านนั้นหนึ่งคนครับผม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
พันแปดร้อยแล้วเกือบพันแปดร้อยลูก ออกหมด
แล้วนี่เพิ่งมาถึง
แล้วหมาหมา หมา หมาอยู่ด้วยกันหมาไปไหนไม่ได้
แล้วมีใครให้ข้าวสารข้าวอะไรพวกนี้ไหม มีมีคุณบุ๋มมาคุณบุ๋มมาให้ ปนัดดา
ทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่เรียกว่าวันนี้มา ช่วยน้ำท่วมนะครับพี่น้องชาวพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากให้พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในวิกฤตที่คนไทยกำลังลำบากอย่างนี้นะครับวันนี้ก็ได้ช่วยประมาณกี่ครัวเรือนครับ
โอ้สี่ร้อยครัวเรือนครับวันนี้
อ่ะใช้คำว่าสี่ร้อยชุดแล้วกันเนาะแต่ว่าหมู่บ้านหนึ่งแล้วกันนะครับเอ่อเรียกว่ายังมีอีกหลายครัวเรือนเลยนะครับเรียกว่ามีฝั่งนู้นด้วย
ของที่ขายมีนะ
ข้ามมาขอความช่วยเหลือ
ของที่ขายมีอุปกรณ์การแพทย์ด้วย
อ่าเรียก
พวกสำลีผ้าอ้อมผู้ใหญ่อะไรพวกนี้
ใช่ครับก็วันนี้นะครับก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้นะครับอยากเชิญพี่น้องชาวไทยออกมาช่วยเยอะๆนะครับแล้วยังท่วมอีกสักระยะใหญ่ๆเลยแล้วกันเนาะเรียกว่าวันนี้แค่ช่วงต้นวันนี้ผมเดินไปสูงวันเท่าไหร่ครับ
โอ้
เข่านะ
เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังจะขึ้นเอเอ่อแค่แค่เข้าไปนะฮะที่พายเรือนะครับที่ผมเก็บไว้อะ
อ่า เมตรกว่า
หัวแล้วครับหัวครับหัว
เกือบสองเมตรไหมมีมีบางจุดสองเมตรด้วย
สองเมตรครับสองเมตรครับเข้าไปลึกแล้วที่ที่เข้าไปอีกอะสองเมตรแล้วครับ
อ่า โอเคครับก็เรียกว่าเขาบอกว่าจะท่วมขึ้นอีกนะตอนนี้ระบายน้ำมาประมาณ สองพัน นะต่อวินาทีนะลูกบาศก์เมตรนะ
สองพัน สองพันลูกบาศก์เมตรต่อวิ
โหตอนแรก พันห้าร้อย ปรับเป็น สองพัน
แรงมาก
นะครับยังไงก็ผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านมากเลยนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับ ครับผมขอบคุณครับยังไงก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ